ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องยานพาหนะทางอากาศค่ะ อากาศก็คือทางบนฟ้าค่ะ ลูกๆรู้จักไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้างแทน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  บอลลูนเห็นไหมคะ ลูกๆเคยเห็นบอลลูนไหมคะ บอลลูนก็คล้ายๆกับลูกโป่งที่เขาสูบลมเข้าไปแล้วปล่อยให้ลอยไปตามอากาศ เห็นไหมคะ ที่บ้านเราเคยมีค่ะจัดงานฟาร์มนะคะ เราเรียกว่าบอลลูน แต่ภาษาอังกฤษคือ hot air balloon ใช้ความร้อนเป่าขึ้นไปนะคะ เขาจะใช้ไฟนะลูกจุดไฟเป็นแก๊สขึ้นไป อันต่อมาค่ะ airplane airplane ก็คือเครื่องบินค่ะ เด็กๆเคยขึ้นไหมคะ เครื่องบินเป็นการเดินทางระยะไกลนะคะ เด็กๆไปที่ไกลๆถ้านั่งเครื่องบินแป๊บเดียวค่ะ เราก็จะถึงที่หมาย เพราะว่าเครื่องบินน่ะเขาบินขึ้นบนฟ้านะคะ แล้วใช้ความเร็วเยอะมาก ก็จะไปถึงที่หมายได้ไวมาก เด็กๆเคยไปขึ้นไหมคะ ถ้าไม่เคยขึ้น ลองไปดูที่เทพประธานก็มีนะคะ ของจริงลำใหญ่มาก บรรจุผู้โดยสารได้เป็นร้อยร้อยคนเลยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเคยเห็นหรือเปล่าแทน เฮลิคอปเตอร์นะคะ หรือบางคนเรียกคอปเตอร์คอปเตอร์เห็นไหมคะ อันนี้บินผ่านบ้านเราบ่อยค่ะ อย่างเช่นงานฟาร์มโคนมนะคะ มีพระเทพนะคะ เสด็จมาโดย เฮลิคอปเตอร์ค่ะ บินขึ้นบนฟ้าเหมือนกัน อันลำนี้นะคะ สามารถจอดในที่กันดารจอดในป่าในเขาได้นะคะ ส่วนอันต่อมาแพรแวนเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า Rocket Rocket คือจรวดนะคะ จรวดก็คือ ขึ้นไปบนยานขึ้นไปบนอวกาศนะคะ ความเร็วของเขาจะเร็วมาก เราเอาไว้ส่งขึ้นไปบนอวกาศค่ะ เพื่อไปสำรวจดวงดาวต่างๆนะคะ ซึ่งคนที่จะขึ้นไปได้ก็คือนักบินอวกาศนะคะ เด็กๆยังขึ้นไม่ได้ ดังนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ จะได้ไปเป็นนักบินอวกาศนะคะต่อมานะคะการปฏิบัติตนเมื่อเด็กๆขึ้น ยานพาหนะทางอากาศนะคะ อันดับแรกเครื่องบินนี้เด็กๆ ห้ามเอามือยื่นออกนอกหน้าต่างแน่นอน เขาจะไม่ให้เปิดหน้าต่างนะคะ ไม่งั้นอากาศเข้ามา เฮลิคอปเตอร์เหมือนกัน เด็กๆก็ต้องคาด belt คาดเข็มขัดนะคะ แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ไปกดปุ่มอะไรมั่วนะคะ ส่วนบอลลูน บอลลูนเด็กๆก็ต้องรัดเข็มขัดแล้วยืนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่งั้นเด็กๆอาจตกลงมาได้ ส่วน rocket จรวดเด็กๆก็ต้องใส่ชุดอวกาศนะคะ ถึงจะขึ้นไปอยู่บนชั้นบรรยากาศได้ ไม่งั้นเด็กๆจะไม่มีอากาศหายใจนะคะ พวกนักบินอวกาศต้องเรียนเก่งและต้องไปฝึกค่ะ และต้องใส่ชุดนักบินอวกาศถึงจะขึ้น rocket จรวดได้นะคะ ส่วนใบงานนะคะ ใบงานคุณครูก็จะให้เด็กๆ ระบายสีค่ะ ตามจินตนาการเลย อยากระบายเป็นสีอะไรก็ระบายมาให้สวยงามเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ แล้วเราก็ระบายเองด้วย เสร็จแล้วส่งมาให้ครูน้อยครูบุ๋มนะคะ ทางไลน์ทางเพจนะคะ แล้วครูน้อยครูบุ๋มจะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายเด็กๆ